ทุเรียนมาเดิมครับผม วันนี้คือ แปลงบ้านเท่าแก่ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ เวลาสองโมง พ่นยากันแมลงเดิมครับนี่เขาแปลงที่สามแปลงสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ อันนี้คือแปลงสุดท้ายครับ นี่ครับ พ่นยากันแมลงครับผม นี่คือแปลงสุดท้ายแล้วครับ นับจำนวนก็ประมาณ สี่ถังครับเกือบห้าครับห้าถังครับ ห้าพันลิตร เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมเหมือนเดิมวันนี้ครับผม พ่นยาครับผม แซกๆยังงงด้วย ครับอันนี้คือนกกระจิบครับผม สูงใหญ่ครับ ส่วนพวกนี้เป็นหมอนทองอยู่ข้างหลังผมหมอนทองครับผม อันนี้นกกระจิบ เนี่ยนกกระจิบใบเล็ก ส่วนต้นเขานี่สุดยอดครับใหญ่กว่าหมอนทองเลยครับงาเยอะพวกนี้ ลูกดก สุกหอมอร่อยครับ สวัสดีครับ